อ่าสวัสดีครับ ก็มาพบกับปากชมโซล่าเซลล์อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มาติดตั้ง submerse ครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ของโซไดครับ ตัวนี้หย่อนลึก อยู่ที่ สี่สิบห้า เมตรครับ นี่ช่างกำลังติดตั้ง อ่า หย่อนตัวนี้หย่อนไปที่ เจ็ดท่อนครับ ยี่สิบแปด เมตร นี่น้ำก็ประมาณนี้ ใช้แผง สาม แผงครับ โพลี่ของไลเซนครับ สามร้อยสี่สิบ วัตต์ครับ ดู ใต้แผงครับ นี่ สามร้อยสี่สิบ วัตต์ ใช้ สาม แผงครับ ต่ออนุกรม สาม แผง นี่ครับ ก็เก็บงานเช่นเคย งานฝังเสาให้เทปูนให้ครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาติดต่อสอบถามนะครับ วันนี้เรามาติดตั้งที่บ้านนานกขีดครับ แต่เจ้าของก็ คนบ้านห้วยบ่อซืน อำเภอปากชมจังหวัดเลยครับ นี่แต่บ่อ บ่อเจาะไว้นานแล้ว เกือบจะถึงปีแล้วยังไม่ได้ใช้น้ำเลย ลูกค้าก็โทรมา ให้มาติดตั้งให้ นี่น้ำก็ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ประมาณสี่โมงครับ สี่โมงเช้า สิบโมง แดดก็ไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ ดู ดูตู้กัน อ่า ตอนนี้ก็ ปั๊มทำงานอยู่ที่ สองพัน รอบครับ สองพันหนึ่งร้อย รอบ นี่ แรงดันก็อยู่ที่ แปดสิบ เก้าสิบ โวลต์ครับ ประมาณนี้ ไม่คงที่เท่าไหร่ มีกระแสครับอยู่ที่ ห้าจุดเก้า แอมป์ กำลังไฟฟ้าอยู่ที่ ห้าร้อย ครับ นี่แบบ เหมือนเดิม เหมือนเดิมเดิมเลย นี่ของชูไดครับ รับประกันสองปีครับ ตัวนี้ มีเบรกเกอร์ให้ มีกันฟ้าให้ครับ ต่อ ตรงนั้นให้ครับ ประมาณนี้ ลงกาวให้ครับ ตัดเส้นกาวให้ อืม ใช้น้ำเหลือๆเลย มีเราให้ท่อมัดหนึ่งนะครับ สิบเส้นเลยนะครับ นี่เหลือก็ให้ลูกค้าใช้งานต่อไปได้ นี่สวน สวนลูกค้านุ่นอ้อมไหมครับ นู่นหลังเขา วิวสวยมากเลยครับ ปลูกมัน ข้างบนก็แก้วมังกรครับ ทำแก้วมังกรกัน ลูกค้ามาดูงานอีกแล้ว นี่ สวนยางด้วย <laughs> สบายเลยครับที่นี่ใช้น้ำ พลังงานแสงอาทิตย์ นี่น้ำก็ประมาณนี้ครับ น้ำออกก็ประมาณนี้ ปั๊มก็ยังทำงานไม่ เต็มที่เท่าไหร่ครับ โครงสร้าง นี่ครับ มาตรฐาน ท่านใดก็ สนใจติดโทรมาติดต่อสอบถามได้ครับปากชมโซล่าเซลล์ครับจะทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างให้ ใครอยากอยากเจาะน้ำบาดาลก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับ เจาะน้ำบาดาลด้วย ติดตั้งด้วยครับ อืมน้ำ แรงๆนู่นไหลลงไปข้างล่างนู่น ลูกค้าจะส่งไปข้างบนนู่นครับแก้วมังกรข้างบนนู่น แก้วมังกร ไปข้างบน อ่า วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกัน ครั้งใหม่ สวัสดีครับ